สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมหนุ่ยเรนเจอร์นะครับแล้วก็ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในสวนกระท่อมนะครับของผมเอง วันนี้ก็มาอัปเดตหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะ พอดีเพิ่งรดน้ำเสร็จแล้วก็ เห็นว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วเป็นเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสก็เลยจะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่า หลังจากที่ ห่างหายไป1 เดือนนะครับวันนี้มาอัปเดตว่า ต้นเป็นยังไงมั่ง ต้นก็โตสูงใหญ่นะครับ นี่ ท่วมหัวไปแล้ว อันนี้ต้นนี้เดี๋ยวไปดูข้างใน พามาเยี่ยมชม สวนกระท่อมนะครับ อันนี้ก็พร้อมเก็บใบแล้วนะครับแต่ว่ารอพ่อค้าอยู่ตอนนี้ พอดีรดน้ำแล้วก็ตัดหญ้า ตรงโคนนะครับแล้วก็ เห็นว่า มันสวยดี <laughs> ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับนี่ไปดู แต่โคน ไม่ค่อยได้รดน้ำ <laughs> ดูครับมดเต็มเลยเต็มใต้ต้นเลย แล้วก็อยู่ตามนี้อันนี้ก็ เป็น พาหะ นำโรคเลยนะ มด ต้องกำจัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะเอาฟางมาใส่นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ดูแลเลย นี่ดูเขาแตกสวย แตกตรงต้นนะครับเต็มไปหมดเลย แตกกิ่ง ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็ไอตอก็รัดหมดแล้วนะครับ นี่ตอรัดหมดแล้ว แล้วก็แตกด้านข้าง เขาไม่ค่อยสูงนะครับผมจากที่ผมดูนะ ไม่ค่อยสูงเลย ร้อนมาก แต่ว่าแตกสามแตกอะไรก็แตกดีนะ แตกกิ่งสามง่าม แล้วก็ยังไม่พบดอกนะครับ ยังไม่พบดอก ดูต้นนี้ ดูเขาแตก นี่ จริงๆมันเป็น เนี่ยอันนี้เพิ่งแตกใหม่เลยต้นนี้กิ่งเนี้ย ปื๊ดขึ้นไป ดูสูงจะเท่าพวกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไอ้ต้นไอ้กิ่งที่มัน เลียดดินก็จะตัดออกนะครับมัน เป็นภาระกับต้นมากเลยดูแล้วเขาจะไม่สูงนี่นะ เท่า คอ วันนี้ใช้มือถือถ่ายนะครับมันก็จะ ภาพก็จะแบบนี้นิดนึงขออนุญาต นำไปตัดต่อ เพื่อความ ไม่วืดวาดกันแล้วกันครับเนี่ยกิ่งอันนี้ก็เพิ่ง ถางหญ้าด้านใต้ต้นไป เป็นไงฮะใบสวยไหม ใบใหญ่นะนี่ เนี่ยใบใหญ่มาก แต่ว่ากิ่งมันแน่นไปผมว่า นี่ ดูใต้ต้นใต้โคนกองเต็มเลย เดี๋ยวต้องเล็มโคนออก แต่ว่าอันนี้ เอาต้นกระทุ่ม มาเสียบไว้มาเหน็บไว้ข้างหลุม เดี๋ยวจะเอาตอมันนะครับ นะกิ่งนี้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นที่ ให้ดูตอน4 เดือนใช่ไหม4 เดือนเท่าหู เท่าหู ตัวนี้ไปแล้วท่วมหัวแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ ก็เพิ่งเก็บใบไปเมื่อวันก่อนนะครับ เป็นพันเหรียญทองครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเลยนี่ ดูจาก <laughs> ยังไม่เด็ดเลยออกเลยเนี่ย ตอกิ่งตอกระทุ่มนะครับ กิ่งมันใหญ่เนี่ยมันรัดหมดแล้ว นะฮะ รัดหมดแล้ว แต่มีต้นนี้ เหมือนหยุดการเจริญเติบโตนะ มันไม่สูงขึ้นเลย เท่าเดิมนะครับแล้วก็ดูลักษณะใบมันจะ เล็กลง นี้ให้พี่แถวบ้านมาดูเขาบอกว่า ปุ๋ยไม่ถึงนะครับปุ๋ยไม่ถึง เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวใส่ปุ๋ยอาทิตย์นี้ เนี่ยมันเป็นใบเล็กๆหมดเลย ต้อง เล็มออกไหมหรือว่ายังไงเพื่อนๆใครมีข้อเสนอแนะก็ เสนอแนะเข้ามาได้นะครับพิมพ์ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับเนี่ยอย่างกิ่งนี้มันที่มัน หุบเข้าข้างในเนี่ยผมจะเด็ดเดี๋ยวจะตัดออกให้หมด เพราะมัน ไม่มีประโยชน์ครับมันไปอยู่ใต้มันไม่โดนแดดไม่โดนแสง เนี่ยฮะ ใบเล็กหมดเลยอยู่ใต้ อย่างเงี้ยต้องเล็มออก โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้อง รดน้ำต่อนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ ว่าการเจริญเติบโตการเก็บใบการ อะไรยังไงเนาะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มี ข้อปิดกั้นใครจะคอมเมนต์แนะนำติชมยังไงก็เรียนเชิญได้เลยด้านที่ด้านล่างครับที่คอมเมนต์ได้เลยผมไม่ปิดกั้นคอมเมนต์ อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ด้วยรักและขอบคุณสวัสดี